ส่งอัยการอยู่แล้วมึงจะรุ่นไหนก็ช่างเข้าใจหรือเปล่า แล้วกูบอกรับสารภาพให้หมดอัยการลดรออาญา กระแสมึงรับไป เล่าแล้วว่า เวลาเบิกเงินเบิกยังโทษเข้าไปแล้วไล่เอกสารของเจ้าของมันแล้ว เห็นปะที่บักซักเฮ็ดไว้สกลนคร แล้วที่นี่ TOT TTNT TTNT เนี่ยมันเป็นของฝรั่งเนี่ยนะ อย่าลืมนะครับเด้อ วันที่นี่ แล้ว 3BB เป็นของคนไทยเด้อ มืออื่นสอบสวนเรื่องงูเห่าเข้าบ้านโจม แย่มึงตื่นเมื่อกี้เนี่ย นอนฉีดวัคซีนมา แล้วบัดที่นี่ผู้ใดท้าหมู่กูบักแพทย์ลูกประดู กูบ่รู้เรื่องนะแต่กูบ่ได้ท้านะ ยาตัดขั้วหัวใจมีอยู่3 เข็ม วันเวลาหมอปุ๊บ กูบอกหมู่กูแล้วกูเรียนอังกฤษคณิต141ก็คือนักวิทยาศาสตร์โลก ไม่เป็นนักวิทยาศาสตร์โลกก็หมอ หรือแพทย์ใหญ่ ประจำประเทศไทยแต่แพทย์ ไทยทุกวันนี้แต่ก่อนออกไปทำงานที่ต่างชาติ อย่าลืมนะวันเวลาได้นะ แต่คำว่า IC IC ก็คือ Electronic Computer Electronic IC ก็คือฟังดีนะ Electronic Computer ตุ่มเดียวแค่นั้นครับ มิสเตอร์โอลิเวอร์ ธานีหรือว่า www.sak.com มีคนไทยคนเดียวครับขอลงทุน อย่าลืมนะครับ ตังค์มันเยอะ เหลืออยู่5 เดือนโอแมนเหลืออยู่4 เดือน กูขอเมียไปดาวน์รถ250 ซีซีเพื่อที่จะไปเอาหนังสือ ในสิ่งที่กูเรียนมานะอาจารย์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช กูไม่ได้สนใจใครทั้งนั้น กูต้องได้รถ250 ซีซี ที่เหลือผ่อนมอไซค์เสร็จปุ๊บก็คือรถกระบะ ก่อนที่ลูกกูจะโต กูไม่เชื่อมึงหรอกประคองธานิกุล แล้วกูไม่เชื่อใครด้วย ในเรื่องนี้คำว่ากราฟิกขั้นสูงตรรกะขั้นสูง อยู่ในหัวกูมาทั้งหมด นะ ไม่ว่ามนุษย์หน้าไหน อยู่ในหัวกูมึงรู้จักคำว่าตรรกะขั้นสูงหรือเปล่า นะ เป็นวิชาเรียนเรียนตรรกะ ไม่ใช่กินแบบตรรกะหรือตรรกะ ตรรกะ student ขั้นสูงตรรกะ อย่านะกูส่งไปกลุ่มมันกอยดะนะ อย่ามั่วนะเรื่องนี้จอมบันทึกไว้